โอ้โหวายเต็มหน้าครับจังหวะนี้คูณหกสิบหกคุณผู้ชม คูณหกสิบหกโอ้โห ไปเลยครับยาวๆจังหวะนี้โอ้โหหกแปดเจ็ดครับผมรางวัล super mega
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความสนุกและความบันเทิง ไม่แนะนำให้ทำตาม รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้น เด็กที่มีอายุต่ำกว่า ยี่สิบ ปีควรได้รับคำแนะนำนะคะ
เกม Cocktail Night ค่ำคืนของค็อกเทลอ๋อเรามากันที่ทุน เก้าร้อยเก้าสิบห้า นะ เดี๋ยวมาดูตารางการจ่ายกัน ว่ามีอะไรบ้าง อ๋อ จะเป็นในส่วนของไวน์แล้วมี scatter นะ เออ มีสาวสวย มีเหล้านะครับผม แล้วก็มี บุหรี่ใส่เหล้าอ่ะตอนนี้เป็นตัวจ่ายตัวคูณแล้วตัวอักษรทั่วไปนะ ถ้าเก็บไวน์ครบ มันก็จะคูณมาเรื่อยๆ เป็นอยู่ในค็อกเทลนะ ถ้าเก็บ scatter ต้องเก็บสี่ตัว ไป เรามาเริ่มเล่นกันดีกว่า กับทุน เก้าเก้าห้า เลขกำลังสวยเลยนะ ผมจะดูราคา bet สิว่ามันมีเท่าไหร่บ้าง อืม เออก็คงประมาณพอดีพอดีเนาะ bet แพงไปต่ำสุดก็คือสี่นะ เราเริ่มที่สี่กันดีกว่า อืม เพราะ พี่หลามมักสี่ไป ยังไง โอ้โอ้มีการซื้อ feature ด้วย สามร้อยนะ แต่เรายังไม่ซื้อ เดี๋ยวปรับ bet ดีกว่า ถ้า bet แบบหกร้อยนะ เออ น่าสนใจ น่าสนใจ แต่ว่าเรา bet ต่ำกันก่อนนะ bet ที่สี่โอเค ผมมาลองดูมันจะไหลดีหรือเปล่า จังหวะนี้ก็หมุนกันไปก่อนเรื่อยๆอ้อเข้าดีอยู่นะ แต่เป็นพวก พวกตัวอักษรนีออนนะคุณผู้ชม ก็ตอนนี้พี่หลามก็มาเริ่มปั่น ก็เพิ่งเล่นครั้งแรกเหมือนกันนะ เกมนี้เริ่มปั่นไปเรื่อยๆก่อน ไม่รู้ว่าจะแตกตอนไหน แต่ว่า อู้ scatter เข้ามาสามยังไม่มาเลย ตกลงมาไหม ตกลงมาไหม มีหรือเปล่า ไม่มีคุณผู้ชมครับ ยังไม่มี scatter เข้านะ ปั่นไปสามรอบ ต้องใจเย็นๆนะเกมอย่างเงี้ย ต้องเล่นแบบใจเย็นนะ ถ้าเล่นแบบ เอ่อ ถ้าเล่นแบบยังไงล่ะ หัวร้อนไปกับมันเนี่ยหมดตัวแน่นอนนะ แล้วก็มีอีกมีอีกเรื่องนึงมาประชาสัมพันธ์นะ อ๋อ ตอนนี้พี่หลามมีเพจ Facebook แล้วนะ ที่ปักไว้อยู่ใต้ description ถ้าใครสนใจยังไงเข้าไปดูได้ มีกิจกรรมเยอะแยะมากมายอยู่ในกลุ่มนะ ถ้าสนใจนะ แล้วก็ มั่นตรง มั่นคงปลอดภัยแน่นอน ตอนนี้ลิ้นพันกันหมดแล้ว ปะโถเอ้ย โอเคครับ ไปกันต่อ อ้าว ยังไงไหลมาหรือเปล่า เคเข้า แต่วายยังไม่มาเลยคุณผู้ชม โอ้โห ปั่นมาสิบรอบแล้วยังวายยังไม่เข้าเลยนะ อ้าว พูดปุ๊บมาปั๊บเลยวาย แต่ไม่ไหล เออ ไอ้พวกนี้ต้องให้บ่น ต้องให้พี่หลามบ่นตลอด วันนี้เรามากับทุนไม่ถึงพันนะ เก้าร้อยเก้าสิบห้า นะ เลขสวยๆ เราดูซิว่าจะแตกเท่าไหร่ในค่ำคืนนี้ เป็นค่ำคืนของค็อกเทล โอเค โอ้โห เงียบกิ๊บ อือหือ สงสัยจะได้ปั่นแบบซื้อ feature แล้วมั้งดูทรงแล้ว ไม่เข้าเลยคุณผู้ชม โอ้โหเงียบเงียบมาก bet สี่เงียบจริงๆโอ้แล้วไหลคืนทีละหนึ่งทีละสอง โอ้โหเจ็บแบบนี้เจ็บแน่ๆดูทรงแล้วน่าจะเจ็บนะคือค่ำคืนนี้ อ่าเราเพิ่ม bet กันดีกว่า รู้สึกว่ามันจะไม่ค่อยแตกนะ bet ต่ำเผื่อ bet สูงมันแตกอ่ะเพิ่มไปอีกสี่ก็เป็นแปดนะคุณผู้ชมอ่าพูดปุ๊บมาปั๊บเลยวายเข้ามาแล้วสองคูณสี่ไปเลย ยังไงหกสิบเจ็ดแล้วตอนนี้ หกสิบเจ็ดแล้วโอ้โหหกสิบแปดเขาจ่ายเท่านี้นะจ่ายน้อย แต่ก็ยังไม่ขาดจากทุนนะที่เราเอามายังถือว่าพอดีพอดีอยู่ ปั่นกันต่อปั่นกันต่อ นี่นี่มามา ไหลไหม โอ้โหค็อกเทล ตอนนี้พี่หลาเล่นช่วงดึกนะไม่ค่อยไหลเลยนะประมาณสี่ทุ่มห้าทุ่มนะแต่วันใหม่อยู่แล้วสงสัยเขาเลิกแจกแล้ว ต้องรอดูอีกทีหนึ่งโอ้ scatter scatter มาว่าโอ้โหไหลเลยไม่อีกไหมโอ้โหไม่มีคุณผู้ชม scatter ไม่เข้าขาดตัวเดียวโอ้โหเสียดายมากมายังยังยังโอ้โหหลุดหลุดมาจากทุนแล้วนะตอนนี้เราติดลบนะ ติดลบนะตอนนี้โอ้โห bet แปดถือว่าไหลเร็วมากนะเงินแบบหายไปแบบปุ๊บปั๊บเลยอ่ะ อืมไม่มาจริงเหรอวะวันนี้ปะโถเอ้ย โอ้โหไหลไหลยาว ยังไม่มาครับตัวแพงยังไม่มามาแต่ตัวราคาต่ำนะ ต้องรอดูต้องรอดู ตอนนี้ก็ปั่นไปก่อน ถือว่า ใช้ทุนใช้ทุนนะใช้ทุนในการปั่นไม่ใช่ว่าจะเล่นได้ตลอดนะคุณผู้ชม เราก็ต้องมีได้มีเสียกันเป็นธรรมดา อืมก็เหมือนกับการได้เสียกันของผู้หญิงทุยคนละเรื่องแล้ว เออไม่มาเว้ย เอ้ยไม่มาว่ะ นี่จะหลุดไปหกร้อยแล้วนะยังไม่มาเลยคุณผู้ชม เจ็ดสี่สามนะตอนนี้เราเหลือทุนเจ็ดสี่สามโอ้โหมาทีละบาทสองบาท คูณสองมาสิบสี่สิบห้ามาไม่มามาสิบห้าอย่างเดียว โอ้โห มันจะไม่เข้าจริงเหรอครับคุณผู้ชมครับผมวันนี้พี่หลามคงจะ เจ๊งแน่ๆเลย เออ ยังไม่เข้าอีก อีกนิดเดียว รอดูสงสัยถ้าต่ำกว่าหกร้อยเนี่ย ผมซื้อฟีเจอร์แน่นอนไม่ต้องห่วง มาวัดกันไปเลยซื้อให้มันหมดไปเลยไงไหนๆมันก็ลงมาขนาดนี้แล้ว รอดูรอดูโอ้โหยังไม่มาอีกโอ้ได้แค่สิบ วายไม่มายังไม่มาอีกโอ้โหจังหวะนี้ ยังนะโอ้ รู้สึกว่ามันจะไม่มาจริงๆตอนนี้ โอ้ยโอ้ยเจ็บ บอกเลยว่าเจ็บ เฮ้ย เฮ้ย คูณไหม ตกลงมา โอ้ไม่ไหวแล้ว ต้องซื้อละหกร้อยเลยเหรอ ถ้าซื้อตัวนี้สามร้อยนะคุณผู้ชมดู feature ผมว่าซื้อตัวนี้ดีกว่า หกร้อยไปเลย วัดวัดไปเลย เรามีทุนเจ็ดร้อย มา เข้า scatter แล้ว ต้องลุ้นกันแล้วล่ะ เพราะว่าถ้าไม่ได้ก็คือหมด หมดแน่ๆ หมดตัวเลย อืม จะมีแถมอีกไหม scatter ห้าตัวมีไหมเนี่ย ตอนนี้เรามาสี่ scatter ห้าโอ้ห้าตัว โอเคคุณผู้ชม มาหมุนสี่สิบสองรอบ มาเริ่มกันเลย ถ้าหมดก็คือหมดนะฝันรอบแรก โอ้โห ถือว่าแจกวายมา เต็มหน้าเลยครับผมคูณหกหมูมาสองห้าเก้าว่ามามาว่ะ ข้างนอกไม่แจกต้องซื้อถึงแจกใช่ไหม ได้เลยต้องเป็นอย่างนี้ โอ้โห ถือว่า ใกล้ละใกล้ละ เราเหลืออีกกี่ไม้เนี่ย ตอนนี้เราขึ้นมาสองหกสี่นะ เราขึ้นมาสองหกสี่แล้ว โอ้โห หวานเจี๊ยบ นี่แหละค่ำคืนแห่งค็อกเทลเหลือสิบไม้นะสิบไม้คุณผู้ชม Q เข้ามาวายมาไหม K เข้าคูณหก แปดสิบเอ็ดมาต่อไหลอีกดิ ไม่ไหลอ่ะคุณผู้ชมได้แค่แปดสิบสองมา ไม้ที่เก้า มา มาไหม K เข้าคูณหกเออ คูณไปอีก ขอคูณอีก คูณหนักๆ คูณสิบสองมา เอาเรื่อง ไหลมาต่ออีกคูณเท่าไหร่คูณแปดหกสิบสี่ เออ คูณสิบสี่มาครับผม ตอนนี้มาหนักๆแล้ว โอ้โห ไหลยาว ไหลมาขนาดนี้ เออ รางวัลก้อนโตไปดี เออ ข้างนอกไม่แจกนะคุณผู้ชม มันแจกข้างในตอนเราซื้อ feature นะ โห รู้อย่างนี้ซื้อตั้งนานแล้วว่ะ จะได้บวกเยอะๆ โอ้โห รางวัล super mega สี่เก้าแปดครับผม ไปกันต่อ ไปกันต่ออีกแปดไม้ที่เหลือนะ scatter มา โอ้ถ้ามาอีกตัวหนึ่งนี่เข้าอีกสี่รอบเลยนะ วายเด้งมา รอคูณ ตอนนี้คูณสิบอยู่ยังไปต่อได้ วายตกลงมาอีก สวยงามครับผม คูณสิบแปด ตกลงมาอีก ว้าว คูณสิบหก เอาดี เอาดี ธรรมดาที่ไหนล่ะ ชื่อนี้พี่หลาม Sharkspin ครับผม ฝากด้วยนะ ถ้าใครชอบกดไลค์กดแชร์นะครับผม ไอ้ไปต่อ นี่นี่นี่ ยังอยู่ใน feature อยู่ โอ้โห ซื้อรอบนี้ มาว่ะ เฮ้ย อีกสองไม้ อีกสองไม้อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งหมดดิ เออ โอ้โห วายเต็มหน้าครับ จังหวะนี้ คูณหกสิบหกคุณผู้ชม คูณหกสิบหก โอ้โห ไปเลยครับ ยาวๆ จังหวะนี้ โอ้โหหกแปดเจ็ดครับผม รางวัล super mega เมาหัวทิ่มกันไปเลยทีเดียวค็อกเทล อีกหนึ่งไม้สุดท้าย ไหลนานมาก โอ้โห ไม่มา เฮ้ย สุดท้ายแล้ว สุดท้ายแล้วยังแจกอยู่ครับผม ไปต่อได้ โอ้โห ไหลดิ โอ้ ไม่ไหลครับผม โอเคครับผม รางวัลรวมตอนนี้อยู่ที่ หนึ่งหกแปดศูนย์ครับผม จาก feature ที่เราซื้อหกร้อยนะ ถือว่าได้กำไรขึ้นมา หนึ่งพัน นะ เนี่ยครับ ซื้อ feature มาหกร้อยเนี่ย ดูคุณผู้ชมดู เออ แล้วกำไรที่เราได้คือหนึ่งหกแปดศูนย์นะ รางวัลรวมอยู่ที่หนึ่งเจ็ดแปดห้า แค่นี้ก็ถือว่าสุดยอดและหวานเจี๊ยบกันค่ำคืนนี้ แล้วยังไงอย่าลืมกด เดี๋ยวขอปัดเศษนิดหน่อย เผื่อมันฟลุกเข้ามาไหม ไม่มาคุณผู้ชม เออ ก็เดี๋ยวขอลากันไปก่อนนะสำหรับวันนี้ยังไงอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กด subscribe ให้พี่หลามด้วยนะ